สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสไลม์นะคะ สไลม์ที่เราทำไว้นะ ทำเมื่อกี้สองกระปุกเลย เป็นสองสูตรนะ อุ้ย สีขาวทั้งสองอันเลย นี่ก็สีขาว อึช นี่ก็สีขาว เนื่องจากว่าอีกมือนึงเราถือกล้องนะก็จะไม่ถนัด โอเคค่ะ เราไปดูสูตรแรกกัน สูตรแรกน่าจะเป็นสูตรเต้าหู้นะ เดี๋ยวออกมาจิ้มกัน ออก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 มาออกมาออกมาออกมา อือ เสียงจิ้มก็ฟินมาก ยืดก็ยืดได้นิดนึงนะ เนื่องจากว่ามันแบบแข็งแข็งนิดหน่อย ก็มีเสียงเมสเซจเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่เสียงจิ้ม ดิดดิดดิดนี่นะคะเป็นสูตรเต้าหู้นะ แผ่บางไม่ได้นะ มันแข็งอยู่ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ เนื่องจากเราเทบอลเหลืองเยอะไปหน่อยมันก็เลยแข็งนะ เดี๋ยวเราจะสอนทำนะ ไปดูสูตรต่อไป โอเคค่ะ สูตรต่อไปเป็นสูตรพุดดิ้ง ดึงดึงดึง ฝาสีเขียวนะ แบบข้างในก้อนโคตรอ่อนอะสี แต่ว่าข้างนอกมันจะเป็นสีเขียวแก่นะ เดี๋ยวนะ ดึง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  มันอาจจะมีฟองอากาศอยู่ข้างบนนิดหน่อย นี่สูตรพุดดิ้งนะ โอเค เราจะเอาออก เฮ้ย อู้ย มัน อันนี้มันเหลวสุดเลยนะ สูตรพุดดิ้ง เสียงจิ้มสูตรพุดดิ้งไม่ ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่เนื่องจากมันเหลวเกินไปนะ นี่ ถ้าเราเล่นสองมือได้จะขยุ้มแบบหนักมาก มือดำมาก นี่ เสียงจิ้มก็โอเคได้ แต่มันยืดไม่ค่อยได้นะ เพราะมันดื้อเกินไป เกินกว่าที่จะยืดได้ นี่ นี่นะคะก็เป็นสูตรพุดดิ้งสูตรสุดท้ายของเราแล้ว เราเพิ่งทำนะ ทำมาเพื่อเปิดตัว channel เลยนะเนี่ย เป็นคลิปแรกของเรานะคะ ก็จะพูดไปเลยว่าเป็นคลิปแรกก็ เอออาจจะมีคลิปทำสไลม์ปนมาบ้าง มีคลิป cast เกมปนมาบ้างนะ แต่จะไม่ไมค์ค่ะ ไม่ cast เกมไมค์ครับหรอกเพราะว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมันโหลดไมค์ครับไม่ได้นะคะ มันติดตั้งไม่ได้นะ แล้วก็ฝากติดตามเราด้วยนะ มีเสียงติ้งตึงติ้งตึงนิดหน่อย ฝากติดตามนะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel แรกของเราด้วย ไม่แรกหลายๆ channel แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ดังเนาะ โทรศัพท์ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยได้ลงคลิป นี่สุดเต้าหู้นะ โอเค อุ้ย โอเคค่ะ แล้วก็จะทยอยอันลงคลิปเอ่อทำสลามนะ แบบดูนี้ก็มันก็เหมือนสูตรเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้มันจะแน่น อันนี้มันจะดีๆ สูตรพุดดิ้งนะ แบบอันนี้ก็เต็มแล้วอะอันนี้ก็เหลืออีกนิดเดียวก็เต็มแล้วนะ มีสองกระปุกนะ อีกกระปุกหนึ่งเป็นแบบกระปุกที่ผสมมันไม่มีฝานะ โอเคค่ะ ฝากติดตามช anel ของเราด้วยนะคะสำหรับนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แฮ่